พี
โอ้โห
่
ใจเย็นใจเย็น
ยุงยุงยุง
ตัวอะไร อ๋อเดอะไบ นี่
The Bright The Bright
ใช่
เดอะไบอยู่ไหนบ้านใหญ่เหรอ
อยู่กับผมเนี่ย
ทำไม อยู่บ้านใหญ่หรือเปล่า
<chuckles> ไม่ไม่อยู่บ้านสองชั้นครับ
โอเคพี่อยู่บ้านใหญ่ปั่นกัน
ทำไมมุมหนูมันมันน่าโดนกระชากหลังจังวะ
เหมือนจะไม่เอาผมนะใช่ไม่เอาผมครับเฮ้ยเอาอยู่แต่ว่าหาไม่เจอ
หนูบันอยู่
อยู่บ้านใหญ่อยู่บ้านใหญ่
โอ้โอ้กระทืบไม้เล่นด้วยไม่เจอผมผมเนียนผมไม่สู้ผมขอเนียน
เขามาบ้านใหญ่
อีกอีกคนนึง
เขามาบ้านใหญ่เด้อ
กลับไปแล้วกลับไปบ้านใหญ่ใช่
เพื่อนเหรอเพื่อนเพื่อนเล่นอยู่อ่ะพี่ใครไม่รู้เพื่อนเราปะ
ใช่ใช่เพื่อนเพื่อนจุกอยู่
จุกไหนอะ
ไม่เห็นไม่เห็นตัวเพื่อนเลย
อยู่อยู่แถวหนูอยู่แถวหนูอ่ะข้างบ้านใหญ่ข้างๆขอบแมป
แล้วพลอยแข่งเลยไงเอาเลย
ลงบ้านใหญ่แล้วเปล่ามาแล้ววะดึงวะ
พลอยบอกไหวชิวยี่สิบเครื่องยังไหว
บ้าหนูไม่ได้จูพี่หนูปั่นไฟ
เอ้าก็ปั่นไฟอยู่ก็จุกได้
ปั่นเลยปั่นเลยเขาอยู่บนบ้านใหญ่อะน่าจะลง
ไมเกรนขึ้นนะวันเนี้ย
น่าจะใกล้น่าจะใกล้ลงมาแล้วปะ
อ่าเขาทิ้งเพื่อนไปแล้วครับพี่เอมี่
นั่นไง
มัน
นี่ไง
นั่นไง
เห็นหนูมันเห็นหนูมันเห็นหนู
ทิ้งเพื่อนไปหาน้องพลอย
หนูตายพี่หนูตายหนูตาย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนนะ
มันพุ่งเหลามันพุ่งเหลา
พุงแล้วเฉย
<chuckles> พวกเรากีฬาสี
กระโดดใส่หนูเป็นจิงโจ้เลย
พี่อยู่ใต้บ้านพออย่ามา
หนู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 จุกอยู่หนูวนอยู่
โอเคโอเค
เฮ้ยวนว่ะสุดยอด
วนเลยวนเลยวนเลย
หนูจะล้มละเพราะพี่พูดหนูจะล้มละ
สองเครื่องสองเครื่องตึงๆเร็วเร็วเร็วๆเสาขาวเร็วเร็วเสา
<laughs> พักไม่ได้เลย
เร็วเร็วเนี่ยเร็วตึ้งตึ้งตึ้งเลยเออสวยนี่เป็นไง
ขาว เร็ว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 สวยสวย เสาขาวที่พี่แน่เลยวะ
สุดยอด
เสาขาวบ้านใหญ่นะสงสัยสภาพ
เครื่องหนูจะเสร็จเครื่องหนูจะเสร็จ
ปล่อยมือเลยครับพี่เอมี่ได้ครับ
เครื่องพลอยจะเสร็จระเบิดเครื่องพลอย
ไม่ใช่สาวขาว
อ่าตรงตรงที่หนูโดนแขวนอ่ะมีเครื่องนึงจะเสร็จ
ใช่ใช่น่าจะเครื่องพลอยโอ้แล้วมา
กำลัง อ๋อพี่ปั่นบ้านใหญ่ให้เสร็จก่อน
อ้าวแล้วหน้าแห้งไปก่อน
เพื่อนไปดึงมาพลอยไม่รู้
ได้ใครอ่ะ ไล่เพื่อนครับไล่เพื่อนเดี๋ยวผมไปดึง
โอเคโอเค
เฮ้ยไล่ผมดิ
อ้าวพี่อยู่ข้างล่างบ้านใหญ่นะอย่าเพิ่งมานะวนวนก่อนได้ไหม
ครับครับ
อ่าไม่
โอเค
อีกนิดนึง
ไม่ได้ไล่เพื่อนไม่ได้ไล่เพื่อน
แล้วเพื่อนไปไหม
ไล่ไล่ผมอยู่ไล่ผมอยู่
น็อตอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงน็อตเก้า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 สวยสวยสวย
ไม่ไม่ลงไม่ลงไม่ลงพี่ไม่ปั่นเลย ไม่ลงไม่ลงผมสัญญาว่าผมจะไม่ลงพี่มี่
เพื่อนวิ่ง
โอ้ยเจ็ดชิงเหรอเจ็ดชิงเจ็ดชิงโอ้โห
เพื่อนไปดึงแล้วโอเคสวยสวยเลยสวยเลย
แล้วผมโดนฟรี
เออออกไม่ได้วะ
เจ็ดชิงอ่ะ
แล้วอยู่ไหนเนี่ยน็อต
พี่มีบ้านใหญ่เสร็จยังครับอุ้ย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 แย่ละ
น็อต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 ไปไปไป น็อตโอ้ยน็อตไม่นะ
พี่พี่มีไหมเออจะไปไปก่อนพี่มีสวยครับไปก่อนเลยไปก่อนเลยเดี๋ยวโดนตีฟรีฮะ
สวยเลย
ประตูตันเนี่ยประตูตันเมื่อกี้
มันตาม
หนูฮิวกันอยู่ตรงเครื่องเสร็จ
โอเคครับ อุ้ยสามเครื่องแล้วเหรอ
สวยฮะน็อตเดี๋ยวพี่ไปช่วย
เกินไปเปล่าโอ้ยมีตะเกียง
น็อตพี่แอบอยู่
โอเคครับ รอเข้าไปก่อนพี่มีค่อย
ได้พี่แอบในที่ที่เขาไม่ค่อยมา
ไปนะพี่มีดึงเลยก็ได้เอ้ยยัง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 
ยัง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 พลอยพลอยดึงพลอย
หัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับ
พลอยดึงพลอยดึง
เขาไล่เขาไล่คิดอยู่
ให้ให้หนูวิ่งไปใช่ไหมโอเคเดี๋ยวหนูไปหนูหนูไปหนูไปหนูไป
ไม่ไม่พอพอไปหาไฟปั่นเลยครับ
พี่มาพี่
มี
อ้าว
มาพี่มา
คนมาช่วยละ
มีมีคนไปช่วยไหม
ใช่ใช่มีแล้ว ปั่นไฟเลย
ปั่นอยู่ปั่นอยู่
เฮ้ยโอเคดีคิด
ฉีกฉีกไปพี่อยู่ข้างใน
ปั่นใกล้ๆแถวเครื่องเสร็จนะ
โอเคครับ <coughs>
ไปทางไหนวะโอ้ไปตอนนี้มันจะ
เหมือนจะเอาผมสุดนะผมผมจูบ้านเล็กนะเฮ้ย
ได้เลยได้เลย
ใช่เอาผม เออเอาผมจริง
เอ๊ะเสียงใกล้ๆหนูนะเสียงใกล้ๆหนูนะตรงเนี้ย
ฉีก แอบก่อนแอบก่อน
ไม่เป็นไรปั่นเลยปั่นเลยไม่ไม่กลัวไม่กลัว
บ้านปาร์ตี้นะ
ไหวชิว
คริสมา
แล้วไปไม้ดักก่อนเลยยี่สิบปี
คริส พี่อยู่กับคริสหน้าบ้านปาร์ตี้
แล้วผมหลอกโดด แล้วเขาก็ทืบไม้จริง
พลอยปั่นพลอยปั่น
ผมไปเล่นบ้านใหญ่นะถ้างั้น
คนหวาดเสียวอะ
ได้เลยบ้านบ้านใหญ่เล่นได้พี่ปั่นบ้านปาร์ตี้นะ
โอเคครับ
เครื่องหนูห้าสิบแล้วพี่ยื้อพี่สองเครื่องสองเครื่องไหวชิว
เอาเลยครับ พี่ไป พี่พยายามอยู่
<laughs>
<laughs>
พี่น้องสู้ๆฮะเสียงหลงแล้วฮะ
เรียบร้อยแต่เขาไม่เจ็ดชิกนะมัน ยาก
พลอยเอาให้เสร็จพลอย
แต่เหมือนจะทิ้งพี่ไปแล้ว ไม่ทิ้งหรอกหมอนี่เขารักเดียวใจเดียว อ๋ออยู่กับคิด ไล่คิดไล่คิดโอเค
น็อตไปฮิวได้ไหมมีนะฮิวปะ
ไม่เป็นไรพี่มีผมไม่มีฮิวแต่ว่าผมมี
วน
เจ็บและ
พี่อยู่บ้าน
มาหาหนูได้นะ
ปั่นไฟไว
ปาร์ตี้
วนมาหาหนูได้นะ
เออไปหาพลอยไปพี่อยู่บ้านปาร์ตี้ว่ะเขามาเปล่าวะ
เครื่องหนูจะเสร็จเครื่องหนูจะเสร็จแค่นั้นแหละ
ได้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 แอบก่อนว่าอยู่แถวนี้อยู่อะ
ปั่นหน้าบ้านใหญ่ครับ
ได้ฮะ อยู่เขาเล่นบ้านปาร์ตี้กันอยู่
ตึ้ง
สวยสวยสวยเดี๋ยวพี่ปั่นบ้านปาร์ตี้ด้วย
คิดทำไมคิดไม่หาที่อื่นเล่นอ่ะมาเล่นทำไมแถวเนี้ย
ปั่นบ้านปาร์ตี้อยู่ฮะ ไปฮิวให้พี่น็อตก็ได้บอกตำแหน่งให้น้องไปหา
อ่าผมมีอะดรีนาลีนครับรีบปั่นเลยก็ได้
ไปช่วยปั่นไป
โอเค
พลอยไปช่วยพี่น็อตปั่นหน้าบ้านใหญ่
อ่าแล้วมาหาผมรีบปั่นเลยพี่พี่
แป๊บนึงนะ
โอ้โอ้โหพับไม้ไม่ทัน
บ้านปาร์ตี้มีคนมาคนที่มีพูกับใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคิดได้ฟิลรอช่วยครับไม่เป็นไร ปั่นนะให้เสร็จเลยระวังเสาขาวเสาขาว
พลอยยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้
โอ้ผมโดนไปแล้วเหรอ
พลอยมันมาพลอยแอบอ่ะไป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 พลอยเอาไปพลอย
มีบาร์บีคิวครับมีบาร์บีคิว
เดี๋ยวหนูล่อเองหนูล่อเองหนูล่อเอง
ได้ได้ได้ ล่อลงไปเลยนะ
ไปครับ
ฮัลโหลพี่มาแล้ว
มันมันไม่ตามหนูอ่ะ
โอเคโอเค
พี่หนุ่มมาแล้วในที่สุด
เอ้ยมันบังพี่อะไอตัวนี้
มันไม่ยอมตามหนู
เอ้ยแต่เพื่อนเล่นดีเกมเนี้ย
หนูแตะเครื่องข้างล่างรอพี่เอมมี่แล้วกัน
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
พี่อยู่หน้าบ้านใหญ่บ้านอยู่หน้าบ้านอยู่
โอ้มีตีกีด้วย ใช่ไหมพี่มี่
ไม่แน่ใจอ่ะแต่พี่ล้มอ่ะเมื่อกี้ ตีแล้วล้มอ่ะมันจี๊ดเหรอ
ใช่ใช่กรีดกรีด
มันขึ้นบนบ้านต่อนะพลอยถ้าพลอยอยู่บนบ้านพลอยออกจากเครื่องก่อน
เนียนเนียนมาก่อนก็ได้ครับพลอย
หนูหนูอยู่ข้างล่างหนูอยู่ข้างล่าง
พลอยพลอยเนียนมาก่อนก็ได้
โอเคโอเคโอเค
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไปหาพี่เอมละ
พี่ว่าเขาเช็คนะ
มันตีซ้ำด้วยอ่ะดูดิ ไอ้ตัวหมอนี่
เฮ้ยอยากได้พี่มี่หรอ
ไอ้หมอนี่
เพื่อนเพื่อนรออยู่เพื่อนรออยู่พี่มาพี่มาแตะกับหนูดิเนี่ย
มันไปมันไปหา
มันมาแล้วมัน
โอ้โอ้กำลังไป
คนปั่นไปหาคนปั่นเพื่อนมาดึงเพื่อนมาดึงหนีไปหนีไป
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอซ้ำให้
เอ้ามันไม่เอาพี่
มันจะเอาพี่ดิ มันมีอะไรกับพี่ไหมส่วนตัวไหมตัวตัวไหม
ส่วนตัวแน่เลย
ส่วนตัวแล้วนะไอ้นี่ไอ้หมอนี่
วินหรือเปล่า
<laughs>
เอาวินหรือเปล่า
โอ้ยติด
พี่หนุ่มสวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับ
พี่เอมมี่เฟสอะไรอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ เฟสสองเฟสสอง
เฮ้ยพี่พี่ลืมถามเราอะได้ตังค์คืนยังที่โอนผิดอะ
ไม่ได้พี่
ชิบหาย
<laughs> ตอนแรก
ทำบุญทำทาน
เดี๋ยวหนูเปิดประตูใกล้รอเก้าเก้าแล้วกันพี่เผื่อไปช่วยถ้ามันไม่มาหาหนูนะ
พอเช้ามาปุ๊บ โอเค คือเช้ามาปุ๊บผมโทรไปบล็อกเบอร์ผมทิ้งไงพี่
ไอ้เพื่อนมันเอาอย่างนี้อีกแล้วมันก็ตายดิวะ
มันบอกว่าหวานเจี๊ยบ
พี่เอมมี่ยื้อไว้แป๊บนึงหนูแตะประตูให้อยู่หนูแตะประตูให้อยู่เดี๋ยวหนู
หวานเจี๊ยบหกร้อยตึง
ไม่นะ
ไปบล็อกหนูไปบล็อกหนูไปบล็อกหนูไปบล็อกพี่พี่
พี่อยู่ประตูนี้แล้วประตูนี้แล้ว
เหี้ยหนูเปิดอยู่หนูเปิดอยู่พี่
ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
เออมันวุ่นวายดีนะ
ๆวุ่นวายพี่
พี่ตายแล้ว
พี่เอมมี่มันไม่เอาหนู
เอาพี่นี่แหละ
เดาพี่เอมี่
เอาพี่นี่แหละมันเป็นใครเปิดประตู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 
หนูเปิดหนูเปิดหนูเปิดพี่เอมมี่มาแล้วแล้วหนูบล็อก
เปิดประตูเร็วบล็อกให้หน่อย
มามาพี่เร็วมาหนูบล็อกหนูบล็อกหลังให้ไปไปไป
พลอยช่วยด้วยพลอยช่วยด้วยพลอยช่วยด้วย
พลอยช่วยด้วยพลอยช่วยด้วย เดี๋ยว โอ้
โอ้เหนื่อยว่ะ
ผมฮิว
โอ้ฉันเหนื่อย เหนื่อยจัง
แล้วผมฮิวแบบคิดได้ฟิลแป๊บนึงฮะ
โอ้โหผมเหนื่อยว่ะ
ไปประตูนู้นชิวเลยดิเออ
ผมเหนื่อยว่ะ
<laughs>
รอดได้ไงวะเนี่ยงงมาก มีแอบเลี้ยวเฮ้ยถ้าไม่ถ้าไม่เลี้ยวนะเอฟพี่โดนตีแล้วนี่แหละวิธีการในการหลบหลีกไอตัวพวกเนี้ยเวลาพี่เข้าประตูเวลาโดนตีใช่ไหมพี่เลี้ยวตลอดมันจะตีไม่โดนเว้ย <laughs> มันเป็นเทคนิคจริงจริงจริง
เทคนิคเหรอ
เออ ใช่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  ปลาเกียวสายแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วเคยเจอแล้วคนเนี้ย
จะเอา จะเอาผมมาจะเอาผมมา
เอาไม่ได้นะ
เอามาได้นะผมวนนะ ผมวนงงๆนะ
ตัวพี่เอมี่จุก
ตลกไหม สวัสดีค่ะพี่แก๊ง อาราบ่ายพรุ่งนี้ไม่อยู่เหรอ โอชิโอชิก็อย่างนี้เวลาเล่นใช่ไหมสามารถ